สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะพาเพื่อนมารับ badge ในกิจกรรม The Hunt First Edition นะคะจากแบบนี้เลย The Strongest Battlegrounds นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นหน้าตาของตัว badge นะคะที่เราเนี่ยจะต้องมารับกันนั่นเองนะ แล้วก็ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆคือเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพี่โพนี่นะคะคิดว่าที่ทำมานะคะ อันนี้เนี่ยมันง่ายที่สุดแล้วใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่นะคะทุกคนบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะมันง่ายกว่านั้นค่ะเพื่อนๆเพราะอะไรรู้ไหมคะนี่เลยเดี๋ยวพี่โพนี่พาไปดูกันนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่ขอเข้ามาที่ตัว map หลักอันนี้ก่อนนะ เป็นกิจกรรม Event The Hunt First Edition นั่นเองค่ะ ในนี้นะคะทุกคนแบบนี้เนี่ยเขาจะมีพวกของฟรีนะ แล้วก็จะมีนะคะเป็นพวก map ต่างๆที่เข้าร่วม EVENT เลย ถ้าเพื่อนๆนะคะเล่น map ไหนไปแล้วเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์นะคะ ติ๊กถูกขึ้นมาเลยนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งแบบอันนี้นะคะที่พี่โพนี่เนี่ยกำลังพูดถึงนะคะก็คือ The Strongest Battleground นั่นเองนะทุกคน ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะไม่ต้องเข้ามาเล่นแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยจะได้รับ badge ฟรีนะคะ คนละ1 badge กันเลย เขามีเขียนไว้บอกอยู่นะจ๊ะ บวก1ด้านบนนะคะนี่เป็นตัวอักษรเนี่ยสีเขียวๆแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีปัญหาทางเทคนิคนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเข้ามาดูนะคะ จะขึ้นเลยว่าติ๊กถูกนะคะ แล้วด้านล่างเนี่ยเขาจะมีนะคะเป็น badge ขึ้นมาคนละ1 badge ฟรีกันเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเข้าไปเล่นแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่มี badge ของแบบนี้นะคะ ขึ้นมาในคลังเนี่ยไม่ต้องตกใจไปนะคะ ทุกคนมันไม่จำเป็นจะต้องมีนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยเข้ามาในตัว map นี้นะคะ แล้วมันติ๊กถูกเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะจ๊ะโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้เลยถ้าเพื่อนๆนะคะอยากให้พี่โพนี่เนี่ยทำคลิปสอนรับ badge นะคะจาก map อะไรเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้กันได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนรับให้ดูกันจ้ะคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ